ผู้ป่วยวัย แปดสิบ ปีคนนี้ต้องเข้ารับการเปลี่ยนลิ้นหัวใจ แต่ไม่สามารถผ่าตัดเปิดหน้าอกแบบคนทั่วไปได้ เพราะมีอายุมากแล้ว เธอถูกส่งมารักษาต่อที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ทางเดียวที่จะรักษาได้คือการใช้สายสอดเข้าไปที่ขาหนีบ โดยไม่ต้องผ่าตัดใหญ่ ซึ่งต้องเป็นโรงพยาบาลตติยภูมิขั้นสูงเท่านั้นที่จะทำได้ การเปลี่ยนลิ้นหัวใจในห้องสวนหัวใจแบบนี้มีต้นทุนไม่ต่ำกว่า แปดแสน บาท ถ้านับค่าบุคลากรทางการแพทย์ที่รวมกันอาจสูงถึง หนึ่งล้านบาท หากผู้ป่วยคนนี้ใช้สิทธิ์บัตรทอง นั่นก็จะหมายความว่าเธอไม่ต้องเสียค่ารักษาแม้แต่บาทเดียว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเคสผู้ป่วยบัตรทองที่เข้ารับการผ่าตัดในลักษณะนี้ สามสิบห้า คน มีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยคนละ หนึ่งล้านบาท แต่เบิกจากสปสช.ได้เพียง สิบห้า ล้านบาท อีก ยี่สิบ ล้านบาท โรงพยาบาลต้องหาเงินมาชดเชย โรงพยาบาลรามาธิบดีมีสัดส่วนผู้ป่วยในสิทธิบัตรทองอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้จะเป็นเพียงหนึ่งในสี่ของผู้ป่วยในทั้งหมด แต่กลับมีค่าใช้จ่ายสูง เพราะเป็นผู้ป่วยอาการหนัก ซับซ้อน และต้องนอนที่โรงพยาบาลนานกว่าปกติ นี่คือหุ่นยนต์ผ่าตัดที่ชื่อว่าดาวินชี มีมูลค่านับร้อยล้านบาท ใช้ผ่าตัดเคสที่เข้าถึงเนื้อเยื่อได้ยาก เช่นมะเร็งปอดที่อยู่ลึก หรือมะเร็งต่อมลูกหมากที่แพทย์ไม่สามารถผ่าตัดด้วยวิธีดั้งเดิมในจุดที่ลึกเกินไปได้ ยังไม่นับรวมยาใหม่ๆที่อยู่นอกบัญชี ที่ต้องใช้รักษาผู้ป่วยเชื้อดื้อยา และกลุ่มยาที่รักษาโรคมะเร็ง ซึ่งราคาสูงมากในปัจจุบัน รวมถึงการตรวจค้นหาโรคด้วยรังสีวินิจฉัยขั้นสูง เพื่อค้นหาโรคให้ได้อย่างแม่นยำ เหล่านี้คือสิ่งที่โรงพยาบาลรามาต้องลงทุน เพื่อรองรับคนไข้ซับซ้อน ที่ถูกส่งต่อมาจากโรงพยาบาลต่างจังหวัดทั่วประเทศ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดียอมรับว่าการรับเคสยากเข้ามารักษาในโรงเรียนแพทย์ นอกจากจะทำให้แพทย์ได้เรียนรู้ฝึกฝนแล้ว เมื่อแพทย์รู้ว่ามีทางรักษาที่จะทำให้ผู้ป่วยรอดชีวิต ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่การผดุงไว้ซึ่งหลักจรรยาบรรณของวิชาชีพ ต้องแลกมากับค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถเบิกได้อย่างเหมาะสมจากสปสช.
จริงๆเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลทางเชิง อาจจะใช้คำว่า จริยธรรมส่วนหนึ่งเนาะในเมื่อแพทย์รู้ว่ามันมีวิธีการเนาะที่สามารถที่จะช่วยคนไข้ได้ และเราไม่ทำเราปล่อยให้คนไข้เสียชีวิตไปแล้วบอกว่าตามธรรมชาติ มันก็จะเป็นลักษณะของการที่ อาจจะมองในมุมหลายมุมนะคะว่ามันเหมาะสมหรือไม่ในเมื่อมันมีวิธีการที่จะรักษาได้ ถ้าเราไม่ติดอาวุธให้กับโรงเรียนแพทย์แบบนี้และเราจะสามารถผลิตแพทย์ที่เก่ง แล้วสามารถที่จะเข้าใจ concept ของ value based healthcare ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นทุกเคสก่อนที่จะพิจารณาเนี่ยมันมีการพิจารณาอยู่แล้วว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่เราจะรักษาเขา เพราะว่าเราจะใช้เทคโนโลยีขั้นสูง
คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีบอกว่า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โรงพยาบาลมีค่าใช้จ่ายสูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท มีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นรายได้จากรัฐ ที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โรงพยาบาลต้องจัดหารายได้เอง ผ่านการเปิดคลินิกพิเศษต่างๆ ทั้งในและนอกโรงพยาบาล รวมถึงเงินบริจาค เพื่อนำมาชดเชยกับค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถเบิกได้ แต่อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ยั่งยืน
คือถ้าเขาคิดว่าอยากจะบริการให้ดีขึ้นให้มากขึ้นนะฮะต้นทุนมันสูงขึ้น ก็ต้องขอเงินงบประมาณมาให้มากขึ้นนะฮะ
อืม
ฮะ
คนตัดสินใจก็ต้องเป็น
ก็ต้องเป็นระดับนโยบายนะฮะ
ครับ
คราวนี้เขาจะไปขอมาจากไหนนะฮะก็งบประมาณประเทศก็มีอยู่แค่นี้นะฮะก็รายรับรายจ่าย ก็คงอาจจะต้องหารายรับให้มากขึ้นมั้ง
อาจารย์เชื่อเรื่องการป้องกันโรคไหมครับ
โอ้แน่นอนฮะป้องกันดีกว่ารักษา คือป้องกันเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราต้องทำอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารออกกำลังกายการพักผ่อนนะฮะการห่างไกลจากพวกปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องต้องทำ
คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามายอมรับว่า วงการแพทย์ฝ่ายเดียวคงไม่สามารถแก้ปัญหาทรัพยากรได้ แต่อย่างน้อยต้องการสื่อสารให้สังคมเข้าใจ เพื่อนำไปสู่การทบทวนเชิงนโยบาย และช่วยทำให้ระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเดินหน้าต่อได้อย่างมั่นคง
แค่ประมาณสามนาทีครับสองนา